สวัสดีจ้าม ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ ทานข้าวแล้วยังคะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ไปทำงานเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม <chuckles> ไปทำงานเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ยมันร้อนมากเลยนะคะ ที่เมืองฝางก็ร้อนร้อนสุดๆเลยนะคะ นั่นแหละอืมไปที่ไหนก็อยู่ไม่ได้เลยนะคะ มันร้อนมากอะ <chuckles> อ่าอยู่บ้านก็อยู่ไม่ไหวต้องเปิดพัดลมแบบนี้นะคะอ่าพี่ต้นสวัสดีแม่โกศลนะคะยายมนส่งหัวใจกอดๆมาให้นะคะยายมนเอ่อสวัสดีอ้อพี่เออใช่ใช่พี่ต้นสวัสดีแม่โกศลด้วยนะคะอ่าขอบคุณเลิฟที่ห้าจากแม่โกศลนะคะขอบคุณมากๆค่ะแม่กำลังจะทานจ้าอ๋อทานข้าวอร่อยๆค่ะยายวันนี้ทำกับข้าวอะไรคะเอ่อช่วงนี้ก็ นั่นแหละจามก็ทานแล้วนะทานข้าวแล้วแล้วก็มาขึ้นไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวมันจะง่วงนอนหลับไปก่อนนะคะอ่าแม่โกศลก็สวัสดียายมนคนสวยค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะยายมนแล้วก็อ่าแม่โกศลนะคะโอ้เด็กดื้อครับนะคะเอ่อดีครับขอบคุณมากๆเลยนะคะเด็กดื้อทานข้าวแล้วยังเอ่ยขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะอ่าแม่โกศลสวัสดีคุณต้นนะคะอ่าพี่อนุสรณ์สุโขทัยนะคะสวัสดีจามเลิฟที่หกนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ขอบคุณ พี่อนุสรณ์นะคะสุโขทัยนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะพี่ทานข้าวแล้วใช่ไหมคะในช่วงนี้ <chuckles> ทานข้าวแล้วยังเอ่ยยายมนกำลังจะทานข้าวนะคะเย็นนี้ได้แกงอะไรคะได้กับข้าวอะไรเอ่ย <chuckles> นั่นแหละโอ้ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงของหน่อไม้นะคะหน่อไม้น่าจะเยอะแล้วก็จะมีเอ่อเห็ดถอบนะคะแต่ที่แถวบ้านจำก็ยังไม่ออกนะคะเอ่อเมื่อก่อนจำปีที่แล้วจำจะขายช่วยเพื่อนเขาจะไปเอาทางเชียงรายมาขายนะคะที่เชียงรายมีเยอะมากเชียงรายก็น่าจะเอาทางเอ่อพะเยาหรือเปล่าคะหรือว่าทางไหนนะทางเอ่อน่าจะพะเยาหรือว่าลำปางนี่แหละค่ะที่ที่เขาจะมีป่าไม้สักไม้ไม้สนไม้อะไรนะที่มันเยอะๆอะค่ะแล้วมันจะออกเยอะเนาะแล้วเขาไปหาเยอะมากแบบเนี้ยอืม <tsk> โอ้โฮมัน <chuckles> ไม่เน็ตอะไรช้านะคะเนี่ยวันเนี้ยเออเน็ตอันนี้หรือเปล่าอืมอ๋อมันว่าไลฟ์สดจบแล้ว <chuckles> ขอโทษนะคะเออเดี๋ยวๆจำขออนุญาตดูข้อความตรงนี้นะคะอ่าเป็นข้อความทั้งหมดนะคะของจามนี่มันอะไรไม่รู้นะคะมันน่าจะเป็นเน็ตของจามช้าหรือเปล่าคะไม่แน่ใจอะอันเนี้ยมันเป็นมือถืออ่าเด็กดื้อกินแล้วครับนะคะยายมนสวัสดีเด็กดื้อนะคะยายมนสวัสดีคุณอนุสรณ์นะคะเอ่อยายมนเอ่อป่นปลาลวกผักจ้าใช่อร่อยนะคะอร่อยป่นปลาอร่อยนะคะจำจำทำไม่เป็นนะป่นปลาถ้าเป็นน้ำพริกแบบง่ายๆน้ำพริกมะเขือเทศอะไรแบบเนี้ยจำก็ทำพอพอทำได้ <chuckles> ป่นปลาจำยังไม่เคยทำนะคะทำกับข้าวไม่เป็นค่ะทำทำมั่วมากแล้วก็ทำอะไรนะทำกับข้าวไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นอะจามทำแต่แกงที่มันแบบง่ายๆอะไรแบบเนี้ยพี่อนุสรณ์สวัสดียายมนนะคะอ่าเด็กดื้อก็อะไรคั่วแมงแก๋งแล้วปลาเผาเอ่อแมง คว้าใช่ไหมคะ คว้าแมงแกง แมงแกง แมง แมงแก๋ง <chuckles> คืออะไรคะ แมงแก๋ง แล้วก็ปลาเผานะคะ เอ่อ ปลาเผาก็อร่อยนะคะ อ่า ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ อ่า พี่สุพรรณ อ่า ทำงานเลี้ยงวัวนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะพี่ อ่า สวัสดีเจ้านะคะ หวัดดีเจ้า หวัดดีเจ้า ขอบคุณนัก ๆ เจ้าพี่สุพรรณนะเจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจ เอ่อ ขอบคุณนัก ๆ เจ้า เป็นยังไงบ้างคะพี่สุพรรณ ทานข้าวหรือยังคะพี่ <chuckles> ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะที่มาให้กำลังใจ พี่อนุสรณ์ก็อร่อยเนาะยายม่นนะคะ <chuckles> ใช่ ต้องเอาเป็นอะไรนะคะ ต้องเอา เอาผักเป็นกับแกล้มเยอะ ๆ นะคะ ถ้ามีช่วงอะไรนะคะ ผักหนอกเนาะ ก็จะอร่อยมากเลยนะคะ เอาผักหนอกมากินด้วยแบบเนี้ยค่ะ อ่า หรือว่า อ่า ใบบัวบกนะคะ แต่ถ้าทางเหนือที่จาม บ้านจามจะเรียกว่าผักหนอกแบบเนี้ยค่ะ ผักหนอก อ่า มัน มันไม่รู้อะเขาทำไมถึงเรียกชื่อว่าผักหนอกก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า อ่า ถ้าเป็นคนไทยเขาก็จะเรียกว่าใบบัวบกแบบนี้นะคะ แก้ช้ำในเนาะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ อ่า พี่อนุสรณ์ อ่า อร่อยเนาะยายม่นนะคะ พี่สุพันธ์ก็สวัสดีจ้า อ่า คุณอนุสรณ์ สุโขทัยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะคะ รู้สึกว่ามัน เน็ตมันจะหมุนติ้ว ๆ นะคะ อืม จามไม่แน่ใจว่าทำไมนะคะ มันเครื่องของจามหรือเปล่าคะ หรือว่าเครื่องนั้น หรือว่าเครื่องนี้นะคะ ที่มันหมุนติ้ว ๆ แบบเนี้ย อ๋อ เดี๋ยวจามเอาอีกเครื่องเข้าดูนะคะว่าทำไมมันถึงหมุนติ้ว ๆ <chuckles> ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจามจะขออนุญาตจด เอ่อ บัน บัน จด เอ่อ บันทึกแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่